จริงขอให้ฝนนี่ตกครึ้มครึ้มแล้วก็คนหนาว พออธิษฐานพุทโธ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 พุทธอาราธนังธรรมอาราธนังสังฆอาราธนัง ปื๊ดท้องฟ้าฝนวูบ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 มาพระอาจารย์ว่าอ้าวผ่าน เขาบอกว่าให้เอาน้ำผึ้งใส่นะอาตมาบอกไม่ต้องห่วงน้ำผึ้งเทไว้เรียบร้อยแล้ว เทไว้ที่จะรอ เหล็กไหลก้อนนี้เขาบอกอาจารย์รู้ได้ไงไม่รู้เหมือนกันมันฟุกเอง ก็เหมือนกับยายคนนี้อยากได้รูปประคำพระอาจารย์กำหนดจิตดูก่อนใครอยากได้ โอ้อยากได้ขนาดไหนอยากได้ถึงกับโทรหาลูกหรือโทรหาไม่รู้จริงหรือเปล่าโทรหาลูกหรือโทรหาหลาน ฮะ คุยคุยกันตลอดอืมก็เลยอยากได้เนาะโอ้ทีนี้เสร็จเรียบร้อยพระอาจารย์ก็เลยบอกว่า เอาละ เอออธิษฐานเสร็จเรียบร้อยเหล็กไหลก็มาเนี่ยเขาบอกว่าเอา ถ้าพระอาจารย์อยากจะได้ เดี๋ยวผมพาไปตัดถ้ำนั้นมันอยู่ภูเขาควาย อ๋ออยู่ภูเขาควายเพราะว่าอะไรอยากจะไปเจอหลวงปู่ถ้ำหลวงปู่มั่นไปนั่งสมาธิไปตัดเหล็กไหลผมก็เคยไปพระอาจารย์ก็ถามว่าอายุโยมมาเท่าไหร่เท่าไหร่นะเจ็ดสิบกว่าเนาะ เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสามมันสิบเป็นเจ็ดสามสามเจ็ดสบมัน เนี่ยแอบยิ้มอยู่เนี่ยเสร็จเรียบร้อยเอามาอธิษฐานเสร็จเรียบร้อยพอนี้ บอกว่าเอา ถ้า เหล็กไหลนี้อยากจะอยู่เสร็จพระอาจารย์ลืม ไม่ ลืมขอเอาให้แจกโยมๆแต่บุญบารมีของใครของมัน ทีนี้เขาก็รีบต่างฝ่ายก็ต่างรีบพระอาจารย์ว่าจะรีบไปไหนเขาก็บอกว่าโอ้ถ้าผมไม่รีบนี่หมดแน่ ถ้าผลไม่ดีเนี่ยเพราะว่าคนนั้นก็แย่เข้ามาคนนั้นก็แย่เข้ามาแย่แย่ไปแย่มา เสร็จเรียบร้อยพระอาจารย์ว่าเอ้า พระอาจารย์อยากจะได้อธิษฐานจิต แป๊บหนึ่ง เผอิญบุญวาสนาของใครของมันจริงๆนะโยมนะอันนี้นะบุญวาสนานะ ทีนี้ก็โยมเล็กก็เดินมาปึ๊บปึ๊บเดินมาขากระเปกกระเปกอย่างขึ้นมา เขาก็ถามว่า ลูกศิษย์หัวกะทิของอาจารย์คนไหนผมจะเอารุ่นดีๆให้อาจารย์ก็สีใส่โยมผู้ใหญ่กีผอแล้วก็โยมสามสี่คนโยมแสงโยม โยมโยมไม่ไปนั่งด้วยกันเนาะโอ้ไปนอนอยู่โรงแรมสบายได้เลยเสร็จเรียบร้อยเอ้า ผมควักอันนั้นให้เสร็จเรียบร้อยให้ผู้ใหญ่กีก้อนหนึ่งผู้ใหญ่นั้น สาครก้อนหนึ่ง พระอาจารย์อธิษฐานว่าโอ้นี่นี่เนี่ยของดีมาแล้วผู้ใหญ่กีผู้ใหญ่กีบอกว่าอ่ะงวดนี้ล่ะ ได้ทั้งเครื่องรางของขลังได้ทุกอย่างถ้ามันไม่ถูกนี่ผมก็ไม่หูจะว่าจังใดละ พระอาจารย์เลยป้าโตเครื่องรางของขลังจน ไม่ที่ไม่มีที่เก็บนะ พอได้เหล็กไหลเสร็จเรียบร้อยพระอาจารย์อธิษฐานแป๊บหนึ่งบอกว่าอ้าวขอให้พระโบไลเดินมามาจริงๆแม่อุตส่าห์ไปนอนอยู่เมนผมเดินปึ๊บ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 ไม่ได้ใส่จีวรใส่แต่อังสะมาเดินมาทำ ทำท่าเซยนะเพราะว่าพอพูดว่าโบไลรีบมาเอาเหล็กไหล พอพูดเหล็กไหลมนภาพปึ๊บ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 นั่งใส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  เหล็กไหลเหล็กไหลทีนี้คนนั้นเขาก็ไม่สนใจเขาบอกว่าอันนี้น้องทรายพอพูดคำว่าน้องทรายเขาว่าเอ้าเอาได้จากอันวะ ได้สาม แต่ตอนนี้เหลือหนึ่งโอ้โห แสดงว่าบุญบุญยังเหลือแค่อันเดียว อ๋อทีนี้พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าโอ้เหล็กไหลเก็บไว้ดีๆนะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเอามาให้เราถึง